เก็บฝันวันเก่า ในความเงียบเหงาคนเดียว เปลี่ยวนักตัวเราเศร้าไม่คลาย ก่อนนั้นเธอเป็นดังเงา เงา รอเธอไกล มีแต่ความเสียใจเจ็บ บอกแล้ว ในส่วนลึก ไม่เคยนึกแท้ในนั้น นั่ง เคยห่วงใย แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายทั้งกายไม่มีใครสักคน ฝ่าทางชีวิตทุกภัยผจญ แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายทั้งกายไม่มีใครสักคน ฝ่าทางชีวิตทุกภัยผจญ ผ่าลมและฝนก็โดยลำพัง แต่มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ อยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ เราสองเคยผ่านชีวิต โดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อกัน หนทางยังอยู่แสนไกลทุกวันนี้ เพียงเรามีเรา หากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น จับมือกันเดินด้วยใจอดทน ผ่าลมและฝน ก็ให้ใจมีพลัง จะเดินหาหลังอีก ตัวฉันคนอย่างตัวฉันใครจะมาสนใจ คนสวยคนที่ดีพร้อมเขาก็มองข้ามไป เพราะฉันมันเป็นคนแบบปอนๆทั่วไป ไม่เห็นจะมีดีที่ใด ชีวิตไปวันๆได้แต่ฝันไป บางครั้งถ้าหากเจอฝน เราจะลงด้วยกัน เราหนาวเราเปียกปอนเท่าใด เดินต่อไปไม่หวั่น และแล้วมาเจอคนแบบปอนๆเหมือนกัน ตัวฉันจึงมีคนรู้ใจ ลืมอีกแล้วอะ